บรรยากาศค่ำคืนหมู่บ้านเงียบสงัด เก่งแอบซ่อนตัวอยู่ใกล้บ้านแก้วอีกครั้ง มือกำขวดน้ำมันพรายแน่น เขาบริกรรมคาถาด้วยเสียงหนักแน่น ก่อนจะมีควันสีดำลอยไปยังร่างแก้ว ควันสีดำได้ลอยเข้าไปถูกแก้วทันที ร่างของเธอสั่นสะท้าน ดวงตาเบิกพลวง หายใจแรงขึ้นเรื่อยๆ
ฮ่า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 คราวนี้แหละแก้ว เอ็งจะต้องเป็นของข้าเสียที
เก่ง เก่ง ฉันต้องไปหาเก่งเดี๋ยวนี้ ฉันอยู่ไม่ได้แล้วไม่มีเก่ง
แก้วกระสับกระส่าย ดวงตาแดงก่ำ ร่างกายสั่นไปทั้งตัว พยายามวิ่งออกจากบ้านเพื่อไปหาเก่ง เพื่อนๆของแก้วรีบเข้ามาขวาง และจับตัวเธอไว้ แต่แรงจากมนต์ดำทำให้แก้วดิ้นสุดตัว
จับไว้ฉันจับไม่อยู่เธอแรงมาก แก้ว อยู่นะ นี่เธอจะไปไหน ปล่อยฉัน ฉันจะไปหาเก่ง ปล่อยสิ ปล่อย
เพื่อนๆเหงื่อท่วมหน้าใช้เชือกมัดแขนขาของแก้วไว้ เธอยังสะบัดดิ้นอย่างบ้าคลั่ง น้ำตาไหลพราก ราวกับวิญญาณถูกผูกมัดด้วยความหลงไหล เพื่อนๆของแก้วช่วยกันหามร่างเธอที่ถูกมัดไว้ไปยังวัด เสียงแก้วกรีดร้องเรียกหาเก่งดังระงมไปทั่วหมู่บ้าน ชาวบ้านที่ได้ยินต่างออกมายืนมองด้วยความหวาดกลัวและสงสาร
เราต้องรีบไปหาพระอาจารย์ ถ้าไม่งั้นแก้วคงตายแน่ๆ
นั่นเป็นดอนของแน่ๆ